สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาพบกับหมอฮักอีกเช่นเคยนะครับ ในเรื่องของการเช็คดวงรายวันด่วนๆครับ วันนี้จะเช็คดวงรายวันประจำวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันอังคารนะครับ พี่น้องที่เข้ามาดูมาชมก็อย่าลืมช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักด้วยนะครับ หรือท่านอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจากหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า หรือ ไอ ดี ไลน์ hugdo ขอความกรุณาทุกท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ เพราะว่าการพยากรณ์นั้นนะครับ เป็นการพูดในวงกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะ จึงอาจเกิดความคลาดเคลื่อนคือไม่ตรงก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับท่านที่อยากจะดูดวงตามราศีต่างๆนะครับ ทางด้านล่างของคลิปนี้นะครับ ก็จะมีลิงก์สำหรับราศีต่างๆ ให้ท่านเข้าไปดูไปชมกันได้นะครับ เอาละครับ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มต้นดูกันเลยนะครับว่าดวงของท่านแต่ละคนเป็นอย่างไรนะครับ เราเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันก่อนเลยนะครับ เป็นอย่างไรมาดูกันได้ครับ คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ มีเรื่องให้คุยให้ฟังอยู่ สองสาม เรื่องนะครับ คือเรื่องที่หนึ่ง การคบหาสมาคมกับคนอื่นๆนะครับ วันนี้สำหรับท่านสุภาพสตรีอาจจะเจอปัญหาแง่มุม เงื่อนไข หรืออะไรบางอย่างที่ไม่สามารถเปิดเผย ข้อเท็จจริงไม่มีความโปร่งใสเท่าที่ควรนะครับ ท่านอาจจะเจอคนที่มีลักษณะที่ซ่อนเร้นบางสิ่งบางอย่างอยู่ ก็อาจจะเจอปัญหาความรักหรือการคบหาที่มันซ้อนนะครับ มีการคบซ้อน ถ้าหากว่าพัฒนาขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งเป็นความรัก ก็จะกลายเป็นความรักซ้อนขึ้นมา ก็อยากจะเตือนนะครับ ไว้ให้ท่านที่ดูกันนะครับ คบกันก็ใช้ความระมัดระวังดูให้แน่ใจนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจในการคบกับใครสักคนหนึ่งนะครับ ประการต่อมานะครับ การคบกันนั้นนะครับ อาจจะทำเข้าไปสู่การร่วมกิจกรรมหรือการงานที่มันมีลักษณะที่ไม่โปร่งใสเท่าที่ควร อาจจะเข้าไปสู่ธุรกิจที่มันไม่ถูกต้องเต็มร้อยนะครับ มีบางส่วนหรือว่าทั้งหมด เป็นลักษณะสีเทา สีดำ ก็ฝากไว้ให้ท่านผู้ฟังนะครับ ที่เกิดในวันอาทิตย์ใช้ดุลพินิจนะครับ ในการที่จะคบกับคนด้วยนะครับส่วนประการต่อมานะครับ คือเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังอยู่ที่การตัดสินใจนะครับ หลายๆคนวันนี้อารมณ์อาจจะดีนะครับ สมบูรณ์ดี ทำอะไรก็สนุกสนานร่าเริงนะครับ แม้กระทั่งการคบหากับคนก็เน้นไปที่ความเพลิดเพลินเพราะความสนุกนั้นแหละ คือปัญหาบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ดูที่ใจดูที่อารมณ์ของตัวเองก็มีส่วนสำคัญในการที่จะพัฒนาหรือจะลดน้อยถอยลงในอนาคตนะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับ ประการสุดท้ายนะครับคือเรื่องของการงานนะครับมีแนวโน้มที่ท่านจะได้รับมอบหมายงานมีความก้าวหน้าทางเรื่องของการงานมากขึ้น คนที่รอคอยเกี่ยวกับการงานสมัครงานไว้หรือว่าสอบแข่งขันเพื่อที่จะเข้าทำงานมีโอกาสที่ท่านจะได้รับคัดเลือกเข้าทำงานนะครับคือโชคดีเกี่ยวกับการงานนะครับโชคนั้นเกิดมาจากการที่ท่านมีความพยายามวันนี้ในช่วงเวลาของการตอบแทนในสิ่งที่คุณได้ทำลงไปนะครับจะมีแนวโน้มและมีโอกาสดีๆเกี่ยวกับการได้รับในสิ่งเหล่านั้นนะครับ สำหรับคนที่มองไปข้างหน้านะครับโอกาสหลายๆอย่างยังมีรอคอยอยู่นะครับการเงินนะครับการงานทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้นนะครับ สรุปสั้นๆนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้เรื่องของการคบกับคนให้ระมัดระวังพิจารณาให้ถี่ถ้วนนะครับเรื่องของการงานนะครับการรอคอยต่างๆนั้นจะได้บรรลุตามเป้าหมายนะครับการรอคอยเกี่ยวกับความก้าวหน้าในหน้าที่การงานจะได้รับการมอบหมายหรือว่าหรือว่ามีตำแหน่งที่ดีขึ้นนะครับเป็นความมั่นคงในอนาคต ต่อมานะครับเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็นอย่างไรเอามาดูกันได้เลยนะครับ คนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้มีเรื่องที่จะต้องติดต่อสื่อสารกับคนอื่นๆจำนวนมากขึ้นนะครับเนื่องจากว่าการติดต่อแบบรวดเร็วนะครับท่านมีโอกาสที่จะติดต่อกับคนภายนอกมากขึ้นการสื่อสารต่างๆเป็นไปอย่างรวดเร็วนะครับและหลายคนก็อาจจะมีการค้าขายทางผ่านโลกออนไลน์ต่างๆเพิ่มขึ้นนะครับมีแนวโน้มที่ท่านจะสร้างรายได้นะครับจากการค้าขายพวกนี้ได้รวดเร็วขึ้นนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ควรจะรู้ไว้บ้างก็คือเรื่องของความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในการติดต่อการสื่อสารกับคนอื่นๆนะครับถ้าเผื่อว่าท่านใช้ความระมัดระวังสักนิดนึงก็จะช่วยแก้ปัญหาพวกนี้ได้นะครับมีแนวโน้มที่ท่านจะคบหาสมาคมกับคนที่อยู่ต่างชาติต่างภาษามากขึ้นนะครับหลายๆคนก็จะพัฒนาการคบหานั้นกลายเป็นคนรักหรือเป็นแฟนในอนาคตได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนประการถัดมานะครับสำหรับคนที่กำลังรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นักมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับในช่วงเวลานี้ก็จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นนะครับได้หลายเรื่องนะครับก็ดีขึ้นได้รับการดูแลรักษาอีกไม่นานท่านก็จะสามารถฟื้นฟูกลับมามีสภาพตามปกตินะครับ สำหรับการงานนะครับใครบางคนที่รู้สึกว่ายังมีปัญหาและอุปสรรคอยู่ก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้นะครับจะได้รับการแก้ไขทุกอย่างนะครับให้กลับมาคืนดีนะครับทุกอย่างดีขึ้นจะมีการเดินหน้าต่อไปในอนาคตการเงินก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ดวงของการเงินกำลังเริ่มเปิดขึ้น ท่านที่มีความรู้ความสามารถพิเศษทางด้านอื่นๆนะครับจะสามารถใช้ความรู้นั้นสร้างรายได้สร้างรายรับขึ้นมานะครับเป็นกอบเป็นกำนะครับมากมายขึ้นนอกจากนี้ท่านยังจะมีชื่อเสียงนะครับเป็นที่รู้จักของคนจำนวนมากนะครับเกี่ยวกับการที่ท่านได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับพัฒนางานต่างๆขึ้นมาจนเป็นที่รู้จักของคนจำนวนมากนะครับก็ยังมีรายได้เพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับนี่คือดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับ ต่อไปนะครับเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็นอย่างไรมาดูกันได้เลยนะครับ คนเกิดวันอังคารนะครับวันนี้มีสิ่งหนึ่งที่ตกค้างอยู่ในใจของท่านนะครับท่านอาจจะรู้ว่าปัญหาหรือว่าอะไรบางอย่างที่มันอยู่ในใจแก้ไขยังไม่ได้นะครับมองปัญหาอะไรยังไม่ชัด มีเรื่องที่จะต้องขบคิดต้องค่อยๆแก้ไขจัดการต่างๆเหล่านี้นะครับทุกอย่างมันก็คงจะไม่มากหรือว่ารุนแรงไปกว่าเดิมนะครับเพราะว่าสภาพทั้งหลายทั้งปวงนั้นเป็นสิ่งที่ขึ้นอยู่กับใจของท่านนะครับถ้าเผื่อว่าใจของคุณนั้นมีความมั่นคงนะครับเข้าใจอะไรมากขึ้นเข้าใจแจ่มแจ้งขึ้นนะครับก็จะผ่านพ้นไปได้นะครับการงานของคนที่เกิดวันอังคารนะครับวันนี้งานเยอะงานมากนะครับความรับผิดชอบเรื่องการงานมากขึ้นเรื่อยๆนะครับหลายๆคนก็คงจะได้รับ การแต่งตั้งให้ทำหน้าที่มากขึ้นนะครับมีความรับผิดชอบขยับขยายดูแลธุรกิจการงานที่มันเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับบางครั้งนะครับคนเองก็อาจจะรู้สึกว่ามันหนักนะครับภาระต่างๆมันมากมายขึ้นนะครับแต่มองโลกในแง่ดีของคนที่ทำงานนะครับการงานของคุณกำลังพัฒนาขึ้นก้าวหน้าขึ้นขยับขยายไปสู่ อนาคตที่มั่นคงมากขึ้นนะครับ สิ่งที่ตามมาอีกอย่างหนึ่งคืออารมณ์ความรู้สึกนะครับที่ท่านมีต่อลูกหลานนะครับหลายๆคนนะครับที่มีลูกยังเล็กๆอยู่ก็คงจะได้รับข่าวดีข่าวเป็นที่น่าชื่นชมนะครับจากลูกของท่านหลานของท่านนะครับที่อยู่ในวัยเรียนวัยที่ยังต้องขอเงินจากท่านอยู่นะครับก็จะได้รับความรู้สึกดีๆนะครับคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นเครื่องช่วยประโลมจิตใจของท่านให้ผ่านพ้นภาวะความกังวลใจไปได้นะครับ ดวงทั่วๆไปนะครับของคนเกิดวันอังคารนะครับการงานดีนะครับความรู้สึกทางด้านอารมณ์นะครับถ้าเผื่อว่ามองโดยชัดเจนแล้วนะครับท่านยังมีแง่มุมที่ดีๆอยู่มากมายเหลือเกินนะครับก็พยายามฟื้นฟูจิตใจที่เศร้าหมองที่หม่นหมองขึ้นมาแล้วท่านจะพบสิ่งดีๆในอนาคตนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับ ต่อมานะครับเป็นดวงของคนที่เกิดวันพุธนะครับเป็นอย่างไรมาดูกันได้เลยครับ คนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้สถานะต่างๆยังดูดีนะครับมีความเหมาะสมนะครับมีความมั่นคงดูดีอยู่นะครับแต่สถานการณ์ต่างๆนะครับเหมือนกับว่าท่านกำลังอยู่ในพื้นที่อยู่ในตำแหน่งที่ดูดีนะครับเป็นที่รู้จักของคนในสังคมเยอะๆนะครับมี วัตถุสิ่งของมีสมบัตินะครับมีสถานะทางการเงินการงานมีความมั่นคงดีนะครับครอบครัวความรักต่างๆก็ดูดีนะครับมีความอบอุ่นดีแต่สิ่งหนึ่งที่ท่านจะเจอนะครับคือปัญหาจากคนอื่นๆที่เข้ามากระทบกระทั่งนะครับทำให้ท่านรู้สึกว่าจิตใจท่านนั้นมีสภาพที่ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นักนะครับท่านอาจจะเดือดร้อนในความรู้สึกจากการใส่ร้ายป้ายสีของคนอื่นนะครับให้ระมัดระวังเรื่องการคบกับใครกับคนนะครับในช่วงนี้นะครับอาจจะถูกใส่ร้ายป้ายสีทำให้เสียทรัพย์ทำให้เสียชื่อเสียงนะครับท่านที่ยังรู้สึกว่าปัญหาคาราคาซังอยู่นะครับก็จะได้รับการแก้ไขเยียวยาต่อไปในภายหน้านะครับสำหรับคนที่มีความรู้สึกว่าตัวเองสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับก็จะผ่านพ้นไปนะครับการงานนะครับจะได้รับการแก้ไขให้ดีขึ้นการเงินก็จะค่อยๆกลับมาดีขึ้นในช่วงเวลาต่อจากนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับยังไปได้ดีอยู่นะครับยกเว้นเรื่องที่จะถูกใส่ร้ายป้ายสีจากคนอื่นๆนะครับทำให้เสียความรู้สึกเสียอารมณ์นะครับหรือไม่ก็บางคนที่อาจจะเสียทรัพย์ก็เป็นไปได้นะครับให้ระมัดระวังตรงจุดนี้ไว้นิดหนึ่งนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับ ต่อไปนะครับเป็นดวงของคนเกิดวันพฤหัสบดีเป็นอย่างไรมาดูกันได้เลยนะครับ คนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้นะครับดวงการเงินนะครับมาเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับแม้ว่าการเงินนั้นจะเริ่มต้นแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับท่านอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการดูแลลูกหลานที่ยังอยู่ในช่วงของการศึกษาบ้างนะครับแต่ว่าก็เป็นไปเพื่ออนาคตนะครับไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นความยุ่งยากประการใดนะครับการเงินเริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับชีวิตของท่านจะมีชื่อเสียงมีความสำเร็จรอคอยอยู่ข้างหน้าจะทำอะไรในช่วงเวลานี้นะครับท่านจะได้รับการยกย่องประกาศเกียรติคุณนะครับมีความสำเร็จมีความสมหวังในหน้าที่การงานนะครับการเงินทุกอย่างก็จะดีขึ้นเรื่อยๆจะมีความมั่นคงต่อไปในอนาคตก็มีบางเรื่องนะครับที่เข้ามาในชีวิตทำให้ท่านต้องใช้ ตัดสินใจนะครับต้องใช้ความคิดพิจารณาเพื่อตัดสินใจปัญหาต่างๆนะครับซึ่งก็จะผ่านพ้นไปได้นะครับจังหวะและโอกาสและดวงของคนเกิดวันพฤหัสบดีในวันนี้นะครับอยู่ในช่วงดีๆนะครับมีพลังมีอำนาจนะครับที่จะสามารถจัดการอะไรต่างๆให้คลี่คลายให้ผ่านพ้นไปได้นะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อไปนะครับเป็นดวงของคนเกิดวันศุกร์นะครับเป็นอย่างไรมาดูกันครับ คนเกิดวันศุกร์วันนี้ดวงนักรบนะครับนักเดินทางนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับวันนี้ขึ้นอยู่กับพละกำลังสติปัญญาและความกล้าหาญของท่านนะครับท่านจะต้องมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่ทำงานที่อยู่นะครับอะไรอะไรต่างๆเข้ามาทำให้วงจรชีวิตของท่านนั้นเดินหน้าคือก้าวหน้าต่อไปนะครับไม่ใช่หยุดอยู่กับที่นะครับท่านเป็นผู้ที่จะต้องผจญกับปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับแต่ว่าด้วยความอุตสาหะด้วยความภาคเพียรและก็จิตใจที่มั่นคงนะครับวันนี้ดวงนักรบนะครับไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใดอยู่แล้วนะครับท่านจะผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงไปได้นะครับ แม้ว่าบางเรื่องบางราวนะครับท่านอาจจะไม่สนใจไม่แคร์ไม่ใส่ใจแต่ทุกอย่างแล้วนะครับวันนี้มีโชคดีมากกว่าโชคร้ายนะครับทุกอย่างเกิดขึ้นท่านจะผ่านพ้นท่านจะชนะแล้วก็ท่านจะประสบผลสำเร็จจากสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเรื่องความรักนั้นชะลอชะลอไว้ก่อนนะครับเพราะว่าชีวิตของท่านกำลังเข้มข้นด้วยการต่อสู้ด้วยการแข่งขันนะครับหลายๆครั้งนะครับท่านอาจจะถูกคนอื่นกล่าวหาว่าเป็นคนที่ ใช้ไม่ได้หรือว่าทำอะไรที่ผิดเพี้ยนจากคนอื่นๆก็ไม่เป็นไรนะครับวันนี้อารมณ์ของท่านจิตใจของท่านยังกล้าหาญยังสามารถจัดการกับปัญหาทุกอย่างได้นะครับอนาคตคือความสำเร็จนะครับวันนี้จะเป็นการเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งของคนเกิดวันศุกร์นะครับทุกสิ่งทุกอย่างรอคอยอยู่ในวันข้างหน้านะครับขอให้โชคดีนะครับ ต่อไปนะครับเป็นดวงของคนที่เกิดวันเสาร์นะครับเป็นอย่างไรมาดูกันได้เลยนะครับ คนเกิดวันเสาร์นะครับวันนี้ดวงของการงานนะครับมีความเด่นนะครับจะเริ่มต้นการงานได้หลายอย่างนะครับคนที่กำลังอยากจะทำงานสมัครงานใหม่หรืออะไรอย่างนี้นะครับอยากจะประกอบกิจการเปิดร้านค้าทำธุรกิจอะไรนะครับวันนี้เด่นมากนะครับท่านจะประสบผลสำเร็จในอนาคตนะครับสำหรับคนที่มีลูกมีหลานนะครับวันนี้ก็เริ่มที่จะเติบโตขึ้นนะครับมุ่งไปที่การศึกษาและการทำงานนะครับก็จะมีความสำเร็จมีความมั่นคงในอนาคตนะครับการงานของท่านอยู่ในตำแหน่งของความเป็นปึกแผ่นนะครับสามารถที่จะขยับขยายนะครับให้ทำผลประกอบการทุกอย่างดีขึ้นนะครับในอนาคตแต่ทุกอย่างนะครับวันนี้ก็ขึ้นอยู่กับจิตใจของท่านนะครับท่านจะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นมาด้วยจิตใจที่กล้าหาญมั่นคงนะครับไม่ว่าอุปสรรคอะไรก็ตามนะครับท่านจะผ่านพ้นไปได้นะครับสุภาพสตรีนะครับวันนี้ท่านจะได้แสดงบทบาทของความเป็นผู้นำผู้กล้าหาญนะครับมีความมั่นคงเด็ดเดี่ยวปัญหาต่างๆท่านก็จะจัดการได้เช่นเดียวกันนะครับเรื่องของความรักวันนี้สำหรับคนที่ยังไม่มีนะครับก็คงจะต้องทำงานต่อไปนะครับมุ่งมั่นกับการทำงานแก้ไขปัญหาและก็ต่อสู้อุปสรรคต่างๆต่อไปนะครับเรื่องของความรักเอาไว้ทีหลังนะครับสถานะของการเงินดีนะครับการงานดีนะครับความรักรอคอยสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีสุขภาพนั้นไม่ต้องห่วงวันนี้เด็ดเดี่ยวเข้มแข็งและกล้าหาญนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็ได้คุยเกี่ยวกับดวงชะตาให้พี่น้องได้ฟังมาครบทุกวันเกิดนะครับอชอบใจหรือไม่ชอบใจยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับและก็ใส่กระดิ่งไว้ด้วยเพื่อที่ท่านจะได้มีโอกาสได้รับฟังรับชมคลิปใหม่ๆของหมอฮักนะครับสำหรับท่านที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามานะครับจากหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า หรือ ไอ ดี ไลน์ hugdo นะครับ วันนี้หมอฮักขอลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับมีความสมหวังทุกๆด้านนะครับการเงินดีการงานดีความรักมั่นคงนะครับและให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ